สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw ครับ และที่ทุกคนได้ยินเสียงคือ ลากกระเป๋า ตอนนี้เป็นเวลา 5:45 ครับ ในลอนดอนนะทุกคนผมต้องเดินทางไปแมนเชสเตอร์ไปดูแดงเดือด เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันนะ ตอนนี้เพิ่งตื่นเมื่อ 10 นาทีที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ไปกันดีกว่า นี่ครับเช้าวันอาทิตย์ในลอนดอน 5:45 ทำไมต้องเช้าขนาดนี้เหรอ ประหยัดครับ <laughs> นะครับตอนนี้นะครับทุกคนก็ถึง Victoria Coach Station ที่เรากำลังจะขึ้นรถบัสไปแมนเชสเตอร์นะครับ เข้ามานะครับต้องมาเช็คอีกไปแมนเชสเตอร์ผมลืมเลขแป๊บหนึ่งนี่ครับผมไปของ Flixbus 023 Stand 16 7โมง เอาตามตรงนะครับผมก็มาโค้ชบ่อยเหมือนกันเพราะว่ามันประหยัดนะทุกคน คือผมลืมจองตั๋วรถไฟนะครับล่วงหน้านะทุกคนแล้วคือเมื่อวานเช็คเพิ่งรู้ว่าไม่ได้มีตั๋วรถไฟก็เลยเช็คเข้าไปเช็คตั๋วรถไฟราคา70กว่าปอนด์จ่ายไม่ไหวหรอกขาเดียว70กว่าปอนด์นะครับแล้วก็รถบัสราคาแค่20กว่าปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นมารถบัสนั่ง นานกว่า2เท่านะครับก็นั่นแหละก็ต้องยอม ยังไม่เปิดหรือเปิดแล้วเปิดแล้ว ลองท้องกินข้าวเช้ารวมทั้งหมดนะครับไม่ถึงว่าเป็นข้าวเช้า ลองท้อง480 บาท สุดจริงๆ
เดี๋ยวจะถึงแมนเชสเตอร์นะครับ อีก 2 ชั่วโมงทุกคน อันนี้เขามาจอดที่เบอร์มิงแฮมรับคนนะครับอันชีวิต
ตอนนี้ครับถึงที่แมนเชสเตอร์แล้วทุกคน ง่วงมากแล้วก็กำลังจะไป ฝากกระเป๋าแถวแถว พิคาเดลี่นะครับเพราะว่าคืนนี้นะครับผมต้องนั่งไปสนามบินช่วงเช้าเพื่อพรุ่งนี้กลับไทยนะครับตอนเช้าก็เดี๋ยวเอานี้ไปฝากกระเป๋ากัน นี่ครับที่แมนเชสเตอร์นะครับจะมีรถ free bus นะครับซึ่งเป็นคันเหลืองๆแบบนี้นะครับสามารถขึ้นได้ฟรีนะทุกคนไปตามเส้นทาง ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสถานีรถไฟนะครับ Good afternoon. Can I leave my luggage here and yeah. Not tonight.
You checked out already?
Yeah.
So the bar will open after the game as well, right?
It's open until 2 o'clock.
Okay.
2 in the morning.
Yeah.
Yeah.
Okay, thank you.
No problem.
นั่นแหละครับทุกคนผมเอามาฝากกระเป๋าที่โรงแรมที่ผมเคยพักนะ ถึงแม้วันนี้ผมไม่ได้พักนะแต่จริงๆเขาไม่ให้ฝากนะทุกคนแต่ว่าผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมมาเอาหลังเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมานั่งอุดหนุน บาร์เขาตรงนี้นะครับ ก็นั่นแหละ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะทุกคนแต่มันฉุกเฉินอะก็บอกเขา used to บอก used to เขานึกว่า check out already ก็เลยบอกโอเค ตอนนี้ครับถึงแล้วแมนเชสเตอร์ฝากกระเป๋าเรียบร้อยทุกอย่างไปกินข้าวก่อน คือนัดวันนี้นะครับไม่อยากแพ้ทุกคนถ้าแพ้ในช่อง YouTube ผมนี่ระเบิด ถ้าชนะ ก็ระเบิด แต่ว่าอยากให้ชนะมากกว่านะทุกคนเกรียนคีย์บอร์ดจะได้ไม่มานะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันทุกคนบรรยากาศวันนี้ผมคิดว่าสนุกมากแน่นอนสำหรับ Liverpool ยุคใหม่นะครับแล้วก็ แมนยูใครที่ดูผมคลิปนี้คลิปแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเอาจริงๆคือตอนเนี้ย ผมยังไม่มีตั๋วเลยทุกคนตั๋วแบบตั๋วเข้าสนามยังไม่มีตั๋วเลย แต่ว่ามันไม่เกินความสามารถอยู่แล้วนะสำหรับช่อง toychw กับเพจ Ticketchw นะครับใครยังไม่รู้นะครับก็คือเพจ Ticketchw นะครับเป็นเพจช่วยหาตั๋วฟุตบอลอังกฤษนะครับไม่ว่าจะนัดไหนใหญ่แค่ไหนนะครับหาได้เสมอแน่นอน โดยเฉพาะ1คนเดียวๆถ้ามาคนเดียวแบบผมเนี่ยก็คือแบบว่าช่วยได้ยัน last minute นะครับก็คือแบบอุ้ยมาแล้วไม่ได้ plan จะดูบอลแต่มีบอลเตะพอดีอยากดูทักมาได้เลยทุกคน แต่ไม่ใช่วันนี้นะเพราะวันนี้ผมยุ่งมากทั้งถ่ายทั้งตัดคลิปทั้ง มีเพื่อนๆเพจ Ticketchw รออยู่ที่ OldTrafford นั่นแหละทุกคน ก็นั่นแหละครับก็ฝากเพจ Ticketchw ไว้ด้วยนะครับก็เป็นเพจชัวร์กระตั๋วการันตี 100%ว่าเข้าได้แน่นอนนะการที่เพื่อนๆทุกคนช่วยสนับสนุนทั้งช่อง toychw กดไลค์กดแชร์มาซื้อตั๋วในเพจ Ticketchw นะครับก็ทำให้ผมได้มาทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อเรื่อยๆนะอย่างเช่นนัดแดงเดือดวันนี้ก็คาดว่านะเพื่อนจะให้ตั๋วฟรีนะทุกคน เดี๋ยวต้องไปเจอเขาเดี๋ยวเขาก็พาเข้าหรือไม่ก็ให้ตั๋วไปฟรีไปตรงโซนไหนสักโซนเพราะว่าผม ช่วยเขาขายตั๋วใช่ไหมแล้วเขาก็จะให้ตั๋วผมฟรีประมาณนั้น ร้านเดิมครับทุกคน นี่นะครับ 13.8 นี่นะครับทุกคน วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ทุกคนมาไม่เคยทันรถบัสเลยตั้งแต่เช้าแล้วโอ้อุตส่าห์วิ่งมาโอ้ เหมือนจะดวงไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ หรือว่า ตอนนี้นะครับฝนตกนะทุกคนแล้วก็ ผมได้ตั๋วจากเพื่อนเรียบร้อยนะครับเขาให้ตำแหน่งที่ดีมากให้ฟรีด้วยถามว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าไม่เป็นไร for you brother โอ้โห ซึ้งใจนะแต่เป็นที่นั่งฝั่งแมนยูทุกคนที่นั่งฝั่งแมนยู นี่นะครับทุกคนคือขึ้นรถบัสคันนี้มานะครับตอนแรกผมนึกว่าฟรีเพราะว่าเขาบอกให้เดินผ่านได้เลยแล้วผมก็ถามว่ามันฟรีเหรอวันนี้เขาบอกว่ามันไม่ฟรีแต่ว่ามันแค่พังคันนี้แค่พังก็เลยได้ขึ้นฟรีนะครับ Thank you. นี่ครับทุกคนตอนนี้นะครับถึงแล้วที่ OldTrafford นะครับเดินไปอีกประมาณ5นาที10นาที เรียกว่าอากาศดีมากฝนไม่ตกนะครับ รอบๆสนามก็ขายครับประมาณ15ปอนด์20ปอนด์ไม่รู้วันนี้เท่าไหร่แฟนๆก็เข้ามานะประมาณ2ชั่วโมงก่อนเตะนะครับตอนเนี้ย บรรยากาศวันนี้นะครับที่ OldTrafford นี่คือดีมากทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นเกมใหญ่ที่สุดในซีซั่นตอนนี้นะครับคือแฟนๆหลั่งไหลกันเข้ามามีทั้งชาวต่างชาติชาวเอเชียแล้วก็คน local นะครับเรียกว่าโอ้โหเยอะมากมายทุกคนต้องมารอดูว่าวันนี้เป็นไงผมตื่นเต้นแต่ตั๋ววันนี้ของผม ไม่ได้เข้ากับพวกแฟนๆ Liverpool นะครับเพราะแฟนๆ Liverpool ตั๋วแพงเหลือเกินทุกคน คือแบบนั่นแหละตั๋ววันนี้ของผมคือตั๋วฟรีครับทุกคนก็ต้องขอบคุณนะไม่มีทุกคนนะครับผมก็จะไม่มีโอกาสแบบนี้นะทุกคนก็เหมือนกันทุกคนสนับสนุนผมก็พาทุกคนมาดูแบบฟรีๆเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอใครอีกแล้วครับเนี่ย
คุณคนนี้รอบที่แล้วไป
วันล่าสุดก็เจอผมยังไม่ได้ตัดคลิปเลยอันนี้มาเจออันนี้ตัดคลิปก่อนเลยครับ
เฮ้ย มันมีส่วนตัวว่าทำไมมันไม่มีคลิปสักทีนี่รอดูนะ
เพราะว่ายังไม่ว่างเลยครับยังไม่ได้นอนเลยครับตอนนี้ครับพรุ่งนี้ก็กลับไทยแล้วครับเนี่ย
โอเค ต้องพักผ่อน score prediction ครับวันนี้
3-2 ครับ Liverpool แน่นอน
ไม่จริงครับ
ลาก่อน นี่นะครับเจอเพื่อนๆเพจ Ticketchw อีก2ท่านนะครับวันนี้นั่งไหนครับ
S 125ไหม
ใช่เป็น long lower นะครับนะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆเขาไปส่งถึงทางเข้าเลย score prediction ไหมครับวันนี้
ก็ต้องแมนยูอยู่แล้วนะครับวันนี้
<laughs> รู้ใช่ไหมครับว่าผม
แต่ว่าแฟนกับแอดมินไม่น่าใช่
Liverpool ใช่ไหมครับ Liverpool อยู่เราต้องนั่งเงียบๆเนาะ คือแบบเวลาเราเฮนี่เราก็เฮได้นะเฮแบบเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้เฮหรอกไม่ได้เฮหรอกวันนี้ไม่ได้เฮ
อ๋อไม่ได้เฮ นี่ครับเจอพี่ๆคนไทยอีกนะครับนี่วันนี้
สวัสดีครับ <laughs> มาจากซิดนีย์ครับ
มาจากซิดนีย์อ๋อ้แต่ว่าอยู่ที่ซิดนีย์
โอ ใช่อยู่ที่ซิดนี้ย์
โอ อันนี้ทักมานานมากทักมาหาผมนานมาก
ใช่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 แล้วดูทางเพจมานานแล้วครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
เชื่อถือได้ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เชื่อถือได้ อันนี้ขนาดยังไม่ได้เข้าสนามนะครับถ้าสมมติไปเข้าสนามปุ๊บไม่ได้
ใช่เอ้ย โอ้ยไม่มีทางวันนี้ต้องได้อยู่แล้ว <laughs> ได้
อ๋อไม่มีทาง วันนี้ต้องได้แล้วแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปส่งด้วยข้างในได้ครับ
ได้ได้ได้โอเคครับ
นี่ครับทางเข้านะครับ S21 คือตรงนี้ครับ
อ๋อเนี่ยเหรอครับใกล้เลยนะ
ใช่ไหม entrance 1ใช่ S21 ก็คือเข้าตรงนี้เลยให้เขาตรวจกระเป๋าเปิดกระเป๋าให้ตรวจแล้วก็เข้าได้เลยเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวผมเลยยืนรอส่งรับลื่นทุกคน นี่นะครับการเข้าสนามนะทุกคนก็คือ ให้เขาตรวจกระเป๋าตรวจของที่เราซื้อมานะครับแล้วเขาก็จะให้เราเข้าไปสแกนตั๋วได้เลย นี่ครับพี่ๆเขานะครับกำลังเข้านะครับเอาตั๋วสแกนอย่างนี้นะครับแล้วก็ประตูเปิดเลยเรียบร้อยเดินเข้าได้เลย นี่สแกนผ่านอีกหนึ่งท่านนะครับสีเขียวขึ้นแปลว่าผ่านนะครับ
ไป ผมลืมถาม score prediction นะครับ
โอ้ย
แฟนแมนยูว่ายังไงครับ
ยังไงดีอะวันเนี้ย
แฟนแมนยู
ไม่น่าจะแพ้นะ
โอ้โห
แต่ว่าแบบดูแล้วอาจจะมี1-1
โอ้เสมอได้เนาะ
อาจจะน่าเสมอนะ
ผมก็ว่าไม่น่าจะแพ้นะ วันนี้ เนี่ยครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือให้เขาตรวจกระเป๋าตรวจอาวุธนะครับว่าไม่มีอะไรนะทุกคนเพราะว่าที่นี่นะครับกระเป๋าห้ามเกินขนาด A4 นะครับแล้วก็ถ้าใครเอาพวกร่มอะไรอย่างเงี้ยเอาเข้าไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติมีอาวุธอะไรที่แหลมคมก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาจะให้ทิ้งเลยอย่างน้ำขวดน้ำที่เขาเพิ่งทิ้งนะครับก็ต้องทิ้งนะทุกคนก็เนี่ยแหละครับการเข้าสนามง่ายมากนะทุกคนนะ นี่ครับ พี่เขา แกนเข้าไปเรียบร้อยครับ วันนี้คือสุ่มตรวจเยอะมากทุกคนสุ่มตรวจเยอะแบบเยอะมากๆแล้วฝนก็ตกด้วยตอนนี้ผมกำลังรอสองท่านนี้นะครับเข้าสนามก่อน ก็เลยนั่นแหละทุกคน นี่ครับคนเอเชีย2คนนะครับโดนอีกแล้วนะทุกคน นี่ครับทุกคนวุ่นวายมากแต่ว่ามันไม่มีอะไรนะทุกคนก็นั่นแหละคือเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคือคนส่วนใหญ่ที่โดนตรวจนะครับจะเป็นชาวเอเชียนะทุกคนเพราะหน้าอย่างเราๆนะครับเขารู้อยู่แล้วว่าซื้อตั๋วมาจากที่อื่นนะคือจริงๆอ่ะการซื้อตั๋วต่อคนอื่นอ่ะมันก็เป็นทางเดียวที่ทำให้เราได้เข้าสนามนะครับแต่ว่าไอ้พวกเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ต้องการให้คนเอาตั๋วมาขายต่อนะครับเขาก็จะยึดตั๋วของเราประมาณนั้นแล้วก็พาเราไปนู่นไปนี่ทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับใครที่จะมาที่นี่นะไม่ว่าจะซื้อตั๋วจากเพจ Ticketchw หรือว่าซื้อตั๋วจากไหนก็ตามนะครับถ้าสมมติมีเจ้าหน้าที่มาขอเช็คตั๋วหรือดูตั๋วเดินแบบเดินไปเลยเดินแบบไม่ต้องสนใจนะทุกคนเพราะถ้าทุกคนหยุดให้สนใจมันจะเป็นเหมือนเหตุการณ์เมื่อกี้
สวัสดีลูกสวัสดีลูกจ้าสวัสดีลูกจ้าครับถูกครับลูก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้คุณพ่อเชียร์ทีมอะไรครับ
พ่อก็ Liverpool ครับ
Liverpool ครับแต่ว่า
เดี๋ยวนั่งคนแมนยูจ้าจ้าจ้าลูกจ้า
เราต้องนั่งเงียบๆแล้วคุณเพชรนะครับ
คุณเพชรก็เหมือนกันนั่งเงียบๆเหมือนกันครับ
Liverpool เลยวันนี้เราคิดว่า Liverpool ชนะเท่าไหร่ดี
จ้าเอา1-0พอครับ
1-0 พอแล้วขอแค่ชนะพอนะครับ
ครับ มาเยือนมาเยือนนะ
ได้ครับเดี๋ยวไปเข้าสนามกัน
ใช่
นี่ครับพาคุณเพชรแล้วก็คุณพ่อนะครับมานะครับก็ไม่เคยมาเหมือนกันทุกคนผมก็เป็นห่วงอ่ะเพราะว่าวันนี้เป็นนัดใหญ่นะพวกนัดใหญ่ๆแบบนี้ชอบมีปัญหาทุกคนพวกเจ้าหน้าที่เขาชอบตรวจเขาก็ไม่ค่อยจะต้อนรับเท่าไหร่นะ เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลเต็มที่นะครับใครทำไม่เป็นนะทุกคนเขาช่วยหมดนะคือตั๋วทุกใบอ่ะใช้ได้หมดใช้ได้จริงนะครับ เนี่ยครับเข้าไปแล้วนะคุณพ่อ ต่อไปคุณเพชรนะครับ เรียบร้อยนะทุกคน คือเรื่องตั๋วมันไม่มีปัญหาหรอกทุกคนตั๋วมันตั๋วจริงแต่ว่าใครที่จะดวงดีหรือไม่ดวงไม่ดีโดนสุ่มตรวจอันนั้นมันคือ เรื่องที่ผิดพลาดได้ง่ายมากซึ่งใครมาช้านะครับกว่า1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยจะติดต่อผมได้ยากมากทุกคนถ้าผมไม่ได้มาสนาม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่วุ่นวายหนึ่งเรื่องก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาสนามเร็วๆนะครับเพราะว่าพอมีเรื่องอะไรสุดวิสัยที่เกิดขึ้น ก็จะได้แก้ไขได้ทันนะครับ นี่ครับแฟนแมนยูนะครับ พวกแบบว่าเข้าสนามช้าๆนะก็เริ่มเดินกันมาเป็นขบวนแล้วนะทุกคน ทุกคนทางเข้าฝั่ง Liverpool นะผมอยากจะเข้าเหลือเกินแต่ไม่มีตั๋วนะครับสำหรับเกมนี้นะทุกคนนะ ถ้าใครมาสนามช้าแบบนี้นะครับ คนมันก็จะเยอะแบบนี้นะ อันนี้คือประมาณ 20 นาทีก่อนเตะนะครับ แน่นมากนะทุกคนแล้วก็จะเข้าช้านะครับ คนเมาตะโกนใส่กันนะครับ
5 minutes later.
นี่ครับเข้ามาเรียบร้อยนะทุกคน เข้ามาทันพอดีครับ แฟนๆ Liverpool นะครับอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Stretford End นะครับ สแตนที่เสียงดังที่สุดของแมนยูนะครับ บอกเลยว่าวันนี้นะครับเป็นเกมที่ใหญ่มากทุกคน ผมเข้ามาทันเวลาพอดี ในใจผมให้ Liverpool ชนะอยู่แล้ว เดี๋ยวมารอดูครับ ที่ดั้งเดิมนะครับเซอร์อเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ขนาดผมเป็นแฟน Liverpool นะครับ แต่ว่าขนลุกเลยเสียงเมื่อกี้ทุกคนดังมากใน OldTrafford นะครับ เนี่ยครับอีริกเทนฮาก กำลังจะเห็นความพ่ายแพ้ เข้าไปแล้วนะครับ 1-0 ทุกคน goal line บอกว่าเข้าไปแล้ว เทรนต์เหรอ It's a goal line.
Really?
Yeah, goal line. เหมือนจะเช็ค VAR นะครับ ไม่ ล้ำหน้า ล้ำหน้า นี่ฝั่งแฟน Liverpool นี่ครับแฟน Liverpool ร้องไม่หยุดเลยนะครับ เพลง Luis Diaz นะทุกคน คือขึ้นนำแล้วก็เฮแบบเนี้ย Hit it! Luis Diaz 2-0 นะครับ ก่อนจบครึ่งแรกนะทุกคน นั่นแหละครับทุกคนจบครึ่งแรกไปนะครับแมนยูตามหลัง Liverpool อยู่2-0นะครับเรียกว่า เป็นเกมที่ดีกว่าแฟน Liverpool นะครับแต่ว่าแฟนแมนยูก็นั่งเงียบทุกคนนะทุกคนก็สำหรับผมแล้วผมก็ต้องกั้นไม่ดีใจไว้นะแต่ในใจผมว่า โอ้ Diaz สุดยอดมากนะทุกคนนั่นแหละรอบข้างผมก็ฝรั่งหมดไม่มีใครรู้เรื่องที่ผมพูดว่าผมพูดอะไรหรอกครับก็เดี๋ยวมารอดูต่อครึ่งหลังว่าเป็นยังไงนะน้องข้างๆผมนะเดาว่า3-2นะไม่รู้ว่าแมนยูจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมารอดูกันครึ่งหลังนะทุกคน เดี๋ยวพักครึ่งเรามาหาอะไรกินกันดีกว่านะ happy ครับมาอุดหนุนแมนยูเขาหน่อยนะครับ หน้าตาของคนตามหลัง 2-0 ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเขาดูไฮไลท์ครึ่งแรกกันนะครับเราไม่ดูหรอกครับเราเห็นเต็มตาแล้วว่าเรานำ 2-0 มารอดูครับครึ่งหลัง คิดว่ายังไงทุกคนผมว่าไม่น่ายากถ้า Liverpool ไม่เล่นพลาดนะครับ เนี่ยครับเปลี่ยนใครลงมาครับเนี่ย คอลเยอร์ผมไม่รู้จักเลยนะครับ เพิ่งเคยเห็นไม่ได้ติดตามข่าวแมนยูใครก็ไม่รู้ เซอร์อเล็กไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า 2-0 นะทุกคน Salah ยิงทุกนัดเลยนะครับที่มา OldTrafford นะทุกคน โหแฟน Liverpool คือแบบเอ้ยเอ้ยหมดแล้วทุกคน แฟน Liverpool คือได้ใจหมดเลยนะทุกคน ส่วนแฟนแมนยูคือโห่ร้องนะครับแล้วก็เงียบนะทุกคน สภาพผมตอนนี้ แฟน Liverpool เริ่มเล่นกับ นักเตะอะไร แฟนแมนยูไม่พอใจนะครับที่ส่งคืนหลังนะทุกคน ได้บุกแต่ส่งคืนหลัง โหแฟนโหนักเตะตัวเองแล้วตอนเนี้ย อลิซอนเซฟนะครับทุกคน โอ้โห โกอันดับหนึ่งตลอดกาล นี่ตะโกนอลิซอนหมดเลยทุกคน ฝีมือถือว่าไม่เบานะครับ Arne Slot นะทุกคน เกมก็เรียกว่าเน้นผลสกอร์ได้ดีเลย และเกมวันนี้สนุกเป็นเกมบุกที่สนุกนะครับ เป็นเด็กเก็บบอลซะแล้วนะครับ เป็นเด็กเก็บบอลซะแล้ว ไม่ได้เป็นโค้ชแล้วตอนนี้ เป็นเด็กเก็บบอลซะแล้ว วันนี้นะครับไมนูเล่นดีสุดแล้วนะ ผมบอกเลยทุกคน ทั้งทีมอะไมนูเล่นดีสุดเลย นี่ครับแฟนๆลุกขึ้นนะครับ แล้วก็แฟนๆ Liverpool ก็บอกว่า bye bye cheerio เนี่ยครับลุกออกกันหมดเลยนะครับ แค่8-10 นาที มีด่ากันด้วย เทนฮาก on the wheel นะครับ เทนฮากหายไปจากขอบสนามแล้วครับ attendance วันนั้นนะครับ 73,738 คนนะ จาก capacity ทั้งหมด 75,000 นะครับ เรียกว่าคนเต็มสนามนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เริ่มไม่เต็มแล้ว ออกไปกันหมดแล้วครับ เนี่ยครับ เซอร์อเล็กนะครับ น่าสงสารแฟนแมนยูแล้วนะครับ ส่วนแฟน Liverpool ก็ ดีใจไป
The referees indicated a minimum of 5 minutes of added time.
นี่นะครับทดเวลา5นาทีนะทุกคนแต่ดู ออกไปกันหมดแล้วเพิ่งจะทดเวลาไม่เหลือแล้วนะครับหายเลย เป็นป่าปลาย นี่ข้างหน้าผมนี่ลุกกันหมดข้างๆผมลุกกันหมดหายหมด อันนี้ OldTrafford นะครับทุกคน หยามกันมาก จบเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งเกมใหญ่นะครับที่ โอ้โหแฟนๆ Liverpool พอใจดีใจนะครับเพราะว่าชนะ3นัดติดแล้วเป็นนัดที่ใหญ่มากนะทุกคน ผู้ชายคนนี้นะครับเรียกว่าเอาใจแฟนบอลไปได้ทั้งหมดนะครับสำหรับ Arne Slot นะครับ Arne Slot นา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  Arne Slot นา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  Arne Slot นานานาเรียกว่าโอเคเลยทุกคน ผลงาน น่าประทับใจที่สุด แฟน Liverpool นี่เทรนต์นะครับเทรนต์มาบอกว่าขอนี่3ลูก3ลูก Scouser ตัวจริงทุกคน oh my god happy สิทุกคน ร้องเพลงให้เทรนต์นะครับ
Live for the Manchester United versus Celtic Legends here at Old Trafford.
ดีใจภูมิใจ ที่ได้มาอยู่ในแดงเดือดนัดแรกของ Arne Slot นะครับถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่แฟน Liverpool ทุกคนต้องการแน่นอนและเกมวันนี้นะไม่ใช่เป็นเกมแบบครองบอลอย่างเดียวแต่เป็นเกมบุกที่ได้ผลนะทุกคนก็ โอเคตอนนี้3นัดคือโอเคเลยไม่รู้ว่าภายภาคหน้าจะเป็นไงนะทุกคนแต่ว่าฟอร์มวันนี้ถือว่าดีมากๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่ครับเสื้อเล็กแจกลายเซ็นเหรอทุกคน จะขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ไปแล้วนะครับไม่ทัน <laughs> ส่วนแฟน Liverpool นะครับเราไม่ลืมที่เราจะพาทุกคนเดินไปดูบรรยากาศแฟน Liverpool นะครับ ที่สุดแล้วทุกคนแฟน Liverpool ในเกมแดงเดือดที่ OldTrafford นะครับเขาจะกันไม่ให้ออกก่อนนะครับสำหรับแฟน Liverpool นะครับคือครึ่งชั่วโมงนะทุกคนกว่าจะได้ออกนะ มิชังเก The Fever Fan Feel We are supporters and we come from Liverpool อะไรอะไรอะไร อะไร อะไรอะไร ฝรั่งมองแล้วว่าผมร้องเพลงอะทุกคนชิบหายแล้วเดี๋ยวโดนตัว นอกสนามแมนยูนะทุกคนไม่ได้คึกคักอย่างที่คนเห็นนะครับก็เรียกว่าเขากันไม่ให้แฟนๆ Liverpool ออกมาก่อนนะครับก็เพราะว่าถ้าออกมานี่คือมีการปะทะกันแน่นอนทุกคน ตอนนี้ก็ให้แต่แฟนๆแมนยูออกมานะครับส่วนเรานะครับก็เดี๋ยวไปดูว่า แฟนๆแมนยูเป็นยังไงนะทุกคนนะ ดูจากหน้าแต่ละคนแล้วนะครับทำไมเขาดูเคร่งเครียดกันก็ไม่รู้นะครับงงเหมือนกันครับผมเนี่ย นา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 
ครับ
Sorry man. <laughs>
You Scouser man.
Happy ครับทุกคน เมืองนี้เงียบๆผม happy ครับ วันนี้ เขาเรียกอะไรร้านอาหารจะได้ไม่เยอะคนไม่เยอะกลับบ้านไปกินข้าวกัน
กลับบ้านไปร้องไห้แล้ว
ในเมืองแมนเชสเตอร์หลังเกมนะครับทุกคนใส่เสื้อแดงเยอะนะครับแต่ว่าเงียบเงียบ เงียบชี วันนี้ตัดสินใจไปไหนครับเนี่ยสองคนนี้ โอ้โหเงียบหมดเลยไม่มีร้านไหนน่าเข้าเลยทุกคนโอ้ย มันกลายเป็นอาหารทั้งลอนดอนและแมนเชสเตอร์นะครับแฟลตไอรอนเพิ่งมาเปิดใช่ไหมครับ เพิ่งมาเปิดนะครับ
ใกล้มาก
นี่ครับร้านนี้นะครับ
ใกล้แผ่นรถมาก
ถ้าสมมติว่าแมนยูชนะมันจะเต็มแบบเอียดเลยปะ
วันนี้ก็คงเต็มเพราะมันเศร้า
เอาเหรอวันนี้เศร้าเต็มด้วยเหรอ นี่นะครับถึงแมนเชสเตอร์จะแพ้ให้กับ Liverpool แต่ว่าคนในแมนเชสเตอร์นะครับก็คือยังคึกคักอยู่นะทุกคน คึกคักไหมครับ คึกคักไหมครับ ไม่มีใครคึกคักนอกจากแฟน Liverpool
แล้วกลัว
นะครับทุกคนอันนี้คือหลังเกมนะทุกคนคือ นั่นแหละถ้าสมมุติว่าแมนยูชนะเมืองนี้ก็จะไม่หลับไหลอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น Liverpool ชนะนะครับมันก็เลยแบบว่าเงียบไปหน่อยก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปเอากระเป๋านะครับแล้วผมต้องกลับประเทศไทยเลยทันทีพรุ่งนี้เช้าทุกคนดู คลิปนี้อยู่อ่ะคือผมน่าจะลงที่สนามบินนะแล้วก็บินกลับไทยก็ไม่น่ามาได้ตอบเมนเท่าไหร่นะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ